นี่ก็ในปลาตองนะครับครับ เสียงแดงครับ ในปลาตองตัวนึง สวัสดีครับพ่อแม่น้องครับคลิปนี้พาพี่พ่อน้องมาเบิ่งกัน ลงป่าครับ บ้านแดงนะครับเนาะกุดพานนะครับกุดพานบ้านแดงครับ กุดพานบ้านแดงตำบลบ้านแดงอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับมื้อนี้พอท่านละตั้งหลักอยู่ก็ลงแล้วครับ เอาเลยครับป่า โอ้มาแถวนี้เขาเจ้าลงเร็วนะครับ2 โมง คนเต็มเขาเจ้าลงแล้วครับ ลักษณะเป็นลำห้วยครับมื้อนี้ครับ ลักษณะเป็นลำห้วยยาวประมาณ200 กว่าเมตรนะครับเนาะ ป่าเป็น ป่าธรรมชาติครับมื้อนี้ครับป่าธรรมชาติ ป่าเลี้ยง ป่าน้อย ปลาขาวปลา เลี้ยงนะครับแล้วก็จะว่ามื้อนี้คนเต็มหนองครับพี่น้องครับเพิ่งนี้มันยังมีปลาบ่นะครับ คุณ ฟังทางคุณได้แล้วครับฟังทางคุณ นี่ก็ได้กันครับนี่ ปลาคอปลาโดครับ ปลาโดปะครับเนี่ย บัตรเท่าไหร่ครับมื้อนี้ บัตร50 บาทครับมื้อนี้ครับเอามีไปรุ่นป่าใหญ่แล้วครับเด้อ ราคาพอฟังอยู่ครับ นี่ครับได้ปลาโดครับนี่ แต่บ่น่าสิรอดแล้วครับ อยู่ข้ามือแล้ว โดดออกครับไปนี่ โดดออกแล้ว นี่ก็ได้ครับปลาโดครับเล่นหลายตัวแล้วครับนี่ครับปลาโด อันนี้บ่แม่นนะครับอันนี้บ่แม่นปลาโดครับ หุ่น ลูกปลาโดก็มีครับบัดนี้ <laughs> มีทั้งแม่มีทั้งลูกครับ น้องปลาโดตัวนี้ครับปลาโดเห็นหลายตัวนะครับนี่เท่าที่เห็น นี่ครับปลาอย่างนี้ ขาวก็มีครับปลาขาว นี่ ครับ ปลาโดได้ปลาโดตัวนึงครับ ในปลาขาวครับ มื้อนี้คนเต็มหนองครับมื้อนี้ ความกว้างของหนองก็สิอยู่ประมาณ10 เมตรนะครับ10 กว่าเมตรครับ นี่เบิ้งอยู่ช่วงกลางก่อนครับ นี่ปลาโดน้อยครับได้ปลาโดน้อยแล้วครับหลังนี่ เอาหลังนี่ก็มากันครับปลาโดหลายแต่ปลาโด ปลาโด ปลาโดน้อยหลายครับ น้องปลาโดครับนี่ ครับมื้อนี้มา ก็มาโดนแล้วครับแต่ว่าบ่ทันได้ตั้งกล้องคิดว่าเขาเจ้าบ่ลงเร็วนะครับ โอ้ ครับนั่นๆปลาอิหยังครับ โทษเด้อโทษเด้อ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งครับ
มองดูอะไร มองดูอะไร ลงไปได้ยัง ลงไปได้ยัง
บ่มีครับบ่มีแนวตักว่าซั่นพอแล้วว่า นี่ครับ โอ้ปลาโดหลายครับน้องนี่ครับ เป็นน้องปลาโดก็ว่าได้ ลูกปลาโดว่าซั่นว่า ทีนี้มีแต่ลูกปลาโดหลายครับ ปลาอย่างนี้ครับปลาดุกบ่ครับนี่ ได้ปลาดุกครับ ปลาโดครับ เป็นปลาโดน้อยนะครับเป็นปลาโดน้อย ได้ปลาดุกครับนะครับ ได้ปลาดุกหนึ่งตัว ปลาคอตัวนั้นฮะเอ้ยหาไม่เห็นเลยมั้ย ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับนี่ครับนี่
ก็เห็นมันมีเชือก ไม่ใช่เห็นมัน มีนั้นอ่ะนึกว่ากุ้ง
พ่อประโดหน่อย โดหน่อยครับ
ตัวนั้นไง
นี่ก็ในปลาตองนะครับครับ เสียงแดงครับ ในปลาตองตัวนึง ปลาที่บ่สำเร็จนะครับเนาะ นี่ก็ที่พาชมบรรยากาศที่เก่าแล้วครับ มาตัวเดียวเกือบโดดออก <laughs> ปลาโดครับได้ปลาโดแล้วครับ คอบ่
มันลมไง มันเมื่อย นั่นละเพื่อนนะหันละพากันมาลด
เริ่มเงียบหมดแล้วครับพี่น้อง
บ้านก็ฮ้อนซื่อๆดอกค่ะ
ขาวหน่อยครับ แม่เพิ่นว่าบ่ได้ปลาก็ได้มาเล่นน้ำว่าซั่นว่า <laughs> ฮ้อน
มันฮ้อน
เออ
คือวัดเล่นน้ำ จ้างเล่นน้ำนะเพิ่น สวนน้ำบ่ได้กินดิ
ในหลายตัวครับเนี่ย <laughs> เนี่ยปลา บ่มีนะครับปลาในปลาสะโดปลาขาวมาหลายช่วงแรกครับเนี่ย แต่คนนี่หนาแห้งครับเนี่ยคนนี่หลายแห้งครับผมน้อง ดุงหลัง สะดุ้งนี่ไงแล้วครับ ปิดทองละงางแล้วครับ ปลาดุกครับปลาดุก
โอ้นั่นตัวปลาดุกเห็นบ่เขาอีหลี
โอ้ปลาดุกมาแล้วครับปลาดุกเลย วนอยู่นี่ครับ
เจ้าของเป็นผัวเจ้าของรถบาทเนี่ย ผู้ใดมาบ้านหนึ่งไม่ได้เป็นผัวว่าซั่นเจ้าของเป็นผัวเจ้าของเอารถ นักกระเดียมจ้องหยาหยา
ปลาดุกครับเนี่ยเสียงแดงนี่ปลาดุกครับตัวใหญ่เติบครับ เฮ้ย อยู่โอ้ยออกครับ
ปลาเลี้ยงเขาใต้หำคุณนะ
ไม่ผัวนั่งกันผัวนั่งก็สมบูรณ์แบบ
อ๋อขอโทษขอโทษ เอางมมาหนึ่งงม
แต่ขนาดยุคไหนก็
งมนี่เลยเนี่ยมือท่วงงมเลยนะงมเนี่ยงมเนี่ยงมเนี่ยหามันมีโอ้ยปลาตัวนี้ไหม
มันเนี่ยนี่ครับ มัน อาจสิเขา
โอ้ยบาปกันนะ
เอาตื้มตำเนี่ยแม่กล้องคนจับอยู่
กล้องมันก็แพ้กำลังจับอยู่นะ
<laughs>
ถ้ายืนปตีหางนั่น ตีหางน้ำเป็นถือดาว
ดูครับเจ้าดีครับ
มันเป็นปลาคอตัวนี้ปลาคออยู่ รักอยู่
โอ้นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับนี่ เพี้ยนใหญ่ครับ
คันคอยบอกวานวานรถจังวะ
บุ้ยอยู่นี่ปลาตะเพียน
คนละคนละ
ทายทายเอาคืนให้เพิ่นทายด้วย ท่านนี่หนียังว่าท่าน
แปโล ขาดโลอยู่2 ขีด เอาปลาแต่อันนี้เป็นถือสะดุ้งขอนก็ถือ
เนาะ มันมาบอดเลยเนาะ
ปลาดุกเป็นบ่เป็นแต่
ตีนแหบาดนี้มันเขามาหนีบาดนี้ ตายแล้วเด้อตายแล้วบอกละวานเลย
ขึ้นก็จังปลาตะเพียนนี่ล่ะ
โอ้ยบ่บอดทุกเว้ย
บ่บอดดอกไว้ว่าซั่น
โอ้ย
พ่อบาปเพิ่นหลาย
มีกำลัง
น้ำมันขุ่นหลายตามันมัว
คนคนลอย
เนี่ย มาแล้วบานนี้
คุ้มแล้วเราคุ้มแล้ว50 บาท
หมอ
บุ้ยครับ ปลาตะเพียนใหญ่ครับ
โลกลัว2 โลนี่
ได้ยักตัวแล้วพ่อปลาเนี่ย
โอ้ยมันก็เห็นนี่ละเห็นปลา
นี่บ่ 50 บาทอ๋อตัวละ50 บาทใคร
โอ้ยพุ่นน่ะเครื่องรอบพุ่นน่ะไม่เอาหน่อย
นี่หลายตัวด้วยครับ
รับด้วย
โอ้ได้เป็น10แล้ว นี่เป็น10แล้วล่ะ ครับ ปากน้องนี่ครับนี่พอเท่าไหร่ <laughs> เลยปลาโดน้อยอยู่สองตัวกับปลาขาว <laughs> นี่ปลาดุกครับ ได้ปลาดุก นี่ได้ปลาดุกครับ
แล้วเราถ่ายรูปเจ้ายกรูปปลาดุกขึ้น
เอาอย่างครับถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้ว <laughs> ได้ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาดุกกำลังเริ่มขึ้น <laughs> อ๋อนี่ปลาบูป่ะ ที่แรกนึกว่าเป็นปลานี่
ใหญ่แล้วปลาบู
ครับปลาบูครับ นี่ปลาบูกับปลาสะโดครับ สรุปปลาน้องนี่มึง <laughs> ปลานี่ปนกันเลย นี่แต่ปลาโดกับปลาขาวนะครับปลาโดโอ้ปลาตะเพียนใหญ่ตัวหนึ่งอยู่
เขาเจ้าได้อยู่บ่ทาง
ปลาไปแล้วคนหนึ่ง ก็สำคัญนี่นะครับ
ซ้ำกันนะสิ
อ๋อนี่ได้ปลาโดตัวหนึ่งปลาโดสองตัวครับ <laughs> ทางไหนก็พ่อสำคัญมาละ <laughs> ได้ปลาโดสักคนครับเนี่ย เอาไปเลยครับปลาโดสองตัวสามตัวครับ ครับ
ปลากระป๋อง
สองข้องสองข้อง ครับ ปลาโดสองตัวปลาขาว พอได้กินครับ อันนี้โอ้ปลาโด
ลูกปลาโดด้วย
ปลาโดซ้ำกันหมด สี่ห้าตัวก็ปลาขาวครับนี่ก็ได้ นี่ครับ พอได้กินบัตร50 บาท <laughs> ได้แต่ค่าบัตรแต่ว่าค่าน้ำมันมาเท่าไหร่ <laughs> ได้ไปดูอีกแล้วครับเนี่ย เอามาเพิ่นได้ ตัวที่สองหรือที่สามเลย
โอ้บ่แฟนป่าบ้านอยู่ไว้หัวหน้า
ปลาดุกครับ
ครับโจโจ้ครับโจโจ้โจโจ้ครับโจโจ้
ยังเฮ้ยปลาดุกเนี่ย
ตำน้ำพริก
อืม
จื้อได้ ลุงเมธ
ยกขึ้นด้วยนะคนถ่ายรูป
เอานี่ก็ได้ปลาดุกกันนะครับเนี่ย
คนถ่ายรูปถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปยกขึ้น
ทีมเดียวกันทีมเดียวกันโจโจ้โจโจ้
ทีมเดียวกันมาสั่นว่าครับ พอน้องหนึ่ง
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ปล่อยโซ่ลูกที <laughs> อย่าบอกปล่อยโซ่เลย <laughs> เรียบร้อยครับ มาเบิ่งปลาครับเราขึ้นมาเมื่อกี้
โอ้ยแห่งหน่อยแห่งรวย
<laughs> ขาวปลาสะโดครับ
ไปปลาในนอนน้องจ้าผมรู้ละ
เอ้า
50 บาท
50 บาท มาจากไหนครับ
โอ้มาจากกันทั้งบ้านดุงละคุณจ้า
มาจากบ้านดุงครับนี่
จ้า
ปลาสะโดตัวซ้ำกันเมื่อแล้วครับนี่
เป็นตัวซ้ำกันเบิด
ปลาสะโดปลาขาว
โดนน้อยหลาย
ครับปลาโดน้อยหลายครับน้องนี่
แต่ละคน แล้วคนกับมัน
ครับ
แดง
นี่แสดงมันงูมูลบ่
จ้าแสดงมัน
ครับ คุณเป็นยังไงล่ะ
แสดงมัน
อันนี้มันโอ้นี่ผมผู้ใดปลาตอง
จ้า
ปลาดูครับปลาตองครับเนี่ย มาจากข้างบันดุงนะครับ เลยบ้านดอนขี้เหล็กเนี่ย ไปครับ ทั้งใด
ปลาเลี้ยงน้องไผ่นี่
โอ้ยหนองไผ่เนี่ย เออมันตรงกับหนองไผ่เนาะ เห็นเขาจะบอก หาจอบบ้านของเขาเนี่ย <laughs> นี่ โอ้ เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ <laughs> เออ กำลังจะใส่ของครับไอ้มันเข่าของก็ไม่ค่อยจะว่าสิได้ <laughs> เออ ปลาดุกครับโอ้มีตัวงามครับ ปลาดุกกำลังขึ้นครับปลาดุกกำลังขึ้น นะครับพ่อพี่น้องครับ หลังจากที่ลงไปประมาณชั่วโมง 2 ชั่วโมงเลยครับ ก็เซียนแหเซียนสะดุ้งก็ทยอยกลับแล้วครับทยอยกลับตลอดแล้ว ก็มีทั้งผู้ใดนะครับ ผู้บ่ใดครับแต่ส่วนมากก็เห็นได้อยู่สิเป็นปลาสะโดครับ ลูกส่ำกันหมดเลยกับปลาขาวนะครับปลาบ่หนานะครับมื้อนี้ ปลาบ่หนาแต่ว่าคนหนาครับ นะครับ มื้ออื่นนะครับเนาะวันที่26เมษายน2566ผมก็สิไปหนองบ้านดอนขี้เหล็กแล้วครับ บ้านดอนขี้เหล็กตำบลนาคำอำเภอบ้านดุงนะครับเนาะจังหวัดอุดรธานีครับ ก็สิมีลงหลายหนองครับแต่ว่าผมสิไปบ้านดอนขี้เหล็กนะครับเนาะ รอติดตามชมนะครับเนาะว่าจะเป็นยังไงครับบ้านดอนขี้เหล็กแล้ววันที่26ครับ คลิปนี้มือนี้ก็เลยขอตัวลาสำนีก่อนนะครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าน้องนาครับ สวัสดีครับ